เป็นไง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 มีน้องชงให้บอกเจ๊ต้องยิ้มนะพอดีวันนี้พอดีวันนี้พี่นกมาส่งรถให้ลูกค้านะคะอ่าเจ๊เล็กที่อยู่สามโคกนะคะ เจ๊เล็กออกรถหลายคันมาก ออกให้ลูกให้ลูกคนที่หนึ่งลูกคนที่สองของตัวเองอีกก็คือบ้านเจ๊เขาเป็นกิจการค้าขายอะค่ะ อยู่ที่ตลาดสามโคกแล้วก็ขายดีด้วยร้านใหญ่มาก ถ้าลูกค้านกอยู่แถวๆนี้นะคะ ไปอุดหนุนเจเล็กได้เลยนะคะ ที่ตลาดสามโคกนะเออรอบๆสามโคกลูกค้านกมีหลายคนเลยนะ ข้างหลังก็มีอู่ต่อเรือ
อืม
อันนั้นนะมีสองสามคนค่ะ แล้วก็มีร้านนวดข้างหน้าใกล้ๆ เอส ซี บี ก็มีนั่นแหละค่ะ ถ้าใครดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ ไปอุดหนุนเจเล็กได้เลยนะคะ ตลาดสามโคกขายผักอะค่ะ ไปถามหาชื่อเจได้เลยสวยๆอะเนี่ยคนเนี้ยเลยเนี่ย
<laughs>
แล้วเจก็เฮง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 มากออกรถมานานมาก แล้วก็ออกรถเฮงเฮงเฮงตลอดเลยนะคะ วันนี้นกขอบคุณเจมากเลยค่ะ ที่เรียกเจที่เรียกนกมาวันนั้นน่ะค่ะแล้วก็รับรถอย่างไว
จ้า จ้า
เซ็นเซ็นเซ็นเช้าเที่ยงบ่ายผ่านเลยอะดูสิความที่แบบเจเครดิตอย่างนี้เลยเซ็นเช้าเที่ยงบ่ายเลยได้ได้อนุมัติเลยค่ะแล้วนกก็เอารถมาให้เลยค่ะ
จ้า
ขอแล้วก็เจ๊มีอะไรจะฝากไหม
ไม่มีอะไร
ไม่มี <laughs> ไม่ดีต้องฝากหน่อย วันนี้เจ๊แต่งตัวสวยนะไม่ได้ต้องฝากหน่อยเร็วเร็วเร็ว
อืมอืม ไม่รู้จะฝากอะไร
ฝากได้ เร็วเร็วเร็ว
<laughs> พูดไม่เป็นละ
บอกงี้มาซื้อรถไก่นกมันเยอะๆเนอะบอกงี้
อืมอืมไปซื้อรถกับพี่นกเยอะๆอืม
นาน
อืม
แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนุ่นฝ่ายสนับสนุนนั่งหัวเราะอะไม่ยอมลงมา
ได้
<laughs> ไม่ยอมลงมาช่วย โอเคค่ะเจ๊วันนี้ก็เฮงเฮงรวยๆนะคะ มีลูกมีหลานทุกคนก็ขอให้เฮงเฮงกิจการ
จ้า
รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ
จ้า
ขอบคุณมากค่ะเจ๊ขอบคุณค่ะ
จ้า